นิยายสั้นตอน อีกาต้องคำสาป ในป่าลึกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านเล็กๆ มีอีกาฝูงหนึ่ง อาศัยอยู่ ทุกครั้งที่พระอาทิตย์ตกดิน เสียงร้องของอีกา จะดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านเชื่อว่า เสียงร้องของอีกา เป็นลางบอกเหตุร้าย หากเสียงร้องของอีกาดังใกล้บ้านใคร บ้านนั้นจะต้องมีคนเจ็บป่วย หรือเสียชีวิตเกิดขึ้น วันหนึ่ง มีเด็กหนุ่มชื่อนนท์ที่ไม่เชื่อเรื่องราวอาถรรพ์ของอีกา เขาตัดสินใจที่จะพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเอง นนท์เดินเข้าไปในป่าลึก เพื่อหาที่อยู่ของอีกา และพบว่ามีต้นไม้ใหญ่ ที่เป็นที่พักของพวกมัน นนท์ได้พบกับหญิงชราลึกลับคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในป่า หญิงชราเล่าให้ฟังว่า อีกาเหล่านี้เป็นวิญญาณ ของคนที่ถูกสาปให้กลายเป็นนก เพราะพวกเขาเคยทำบาปหนักในอดีต และเสียงร้องของพวกมัน เป็นการเตือนให้ชาวบ้านระวังภัย นนท์รู้สึกถึงความน่ากลัวของเรื่องราวนี้ และตัดสินใจที่จะกลับไปที่หมู่บ้าน เมื่อเขากลับมาถึง เขาได้พบกับตาเสิร์ชชายชรา ผู้มีความรู้เรื่องอาถรรพ์และวิญญาณ ตาเสิร์ชเล่าให้ฟังว่า เขาเคยพยายามหาวิธีหยุดคำสาปนี้มานานแล้ว แต่ยังไม่สำเร็จ ตาแผนยังเล่าเพิ่มเติมว่า อีกาที่แท้จริงแล้ว ก็คือผีปีศาจที่แปลงเป็นอีกา หากอีการ้องขึ้นมา และมีผู้ใดเกิดทักทาย เสียงทักทายนั้นจะเป็นการเรียกปีศาจมา และผู้นั้นจะถูกอีกากินวิญญาณ ตาเสิร์ชบอกว่า หากต้องการช่วยหมู่บ้าน ให้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง จะต้องหาอีกาที่มีสีขาว เพราะอีกาที่มีสีขาว เป็นอีกาแห่งความดี นนท์และตาเสิร์ชจึงร่วมมือกันค้นหาอีกาสีขาวในป่าลึก ทั้งสองต้องเผชิญกับอุปสรรค และความท้าทายมากมายในป่า ทั้งเสียงร้องของอีกาที่น่ากลัว และวิญญาณที่คอยขัดขวาง ในระหว่างการเดินทาง นนท์และตาเสิร์ชได้พบกับสัตว์ป่ามากมาย หลากหลายชนิด บางตัวเป็นมิตร และช่วยเหลือพวกเขา แต่บางตัวก็เป็นอันตราย และพยายามขัดขวางการเดินทางของพวกเขา นนท์และตาเสิร์ชต้องใช้ความรู้และทักษะในการเอาตัวรอดในป่า ทั้งการหาน้ำและอาหาร การสร้างที่พักพิง และการป้องกันตัวจากสัตว์ป่า ในที่สุด พวกเขาก็พบอีกาสีขาว ที่อาศัยอยู่ในป่าที่มีแสงสว่างในยามค่ำคืน ในเดือนพระจันทร์เต็มดวง เมื่อแสงพระจันทร์ส่องมาหาอีกาสีขาว มันจะสามารถปลดปล่อยดวงวิญญาณของอีกาดำได้ นนท์และตาเสิร์ชจึงต้องรอคอย คืนพระจันทร์เต็มดวง เพื่อทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของอีกาดำ ในคืนพระจันทร์เต็มดวง นนท์และตาเสิร์ชได้เตรียมพิธีกรรม ตามที่หญิงชราลึกลับบอกไว้ พวกเขาจุดเทียนและทำพิธี เรียกอีกาขาว เมื่อแสงพระจันทร์ส่องมาหาอีกาขาว มันก็เริ่มร้องเสียงที่ไพเราะและสงบ เสียงร้องนั้นทำให้ดวงวิญญาณของอีกาดำถูกปลดปล่อยและกลับคืนสู่สวรรค์ หลังจากพิธีเสร็จสิ้น หมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ชาวบ้านไม่ต้องหวาดกลัวเสียงร้องของอีกาดำอีกต่อไป นนท์และตาเสิร์ชได้รับการยกย่องเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน และเรื่องราวของพวกเขาก็ถูกเล่าขานต่อไป เป็นตำนานที่สอนให้คนรุ่นหลัง รู้ถึงความสำคัญของความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการเผชิญอุปสรรค ท่านใดอยากฟังเรื่องราวของนิยายสั้น อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ